สวัสดีครับ จากช่อง Whales and Mom นะครับ วันนี้เรามารู้จักเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชหรือ HTMS ภูมิพลอดุลยเดช เอฟ เอฟ จี สี่เจ็ดหนึ่ง นี่คือเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชหรือ HTMS ภูมิพลอดุลยเดช เอฟ เอฟ จี สี่เจ็ดหนึ่ง ฟริเกตรุ่นแรกแห่งโครงการ ดี ดับเบิลยู สามพัน เอฟ ของราชนาวีไทย จากจุดเริ่มต้นในอู่ต่อเรือดาอูเกาหลีใต้ สู่การถ่ายทอดเทคโนโลยี และประกอบขั้นสุดท้ายที่อู่ต่อเรือกองทัพเรือไทย ณ แหล่งต่อเรือมหาดิเรก ราชนาวีไทย สัตหีบ นับเป็นการยกระดับสมรรถนะ Made in Thailand อย่างแท้จริง tiktok dot com Thai Military and Asian Region com plus fifteen military league com plus fifteen n dot wikipedia dot com plus fifteen ลำเรือนี้ออกแบบตามหลัก stealth ด้วยเรดาร์ Sea Giraffe โฟร์ เอ AESA และ Sea Giraffe AMB พร้อมกล้อง FLR ช่วยลดสัญญาณตรวจจับ ใหญ่แต่ล่องหนไร้เงื่อนไข พร้อมระบบ อี ดับเบิลยู อย่าง Canto V และ ดี แอล สิบสอง ที ที่สร้างความได้เปรียบเหนือศัตรูทางทะเล ระบบอาวุธของ HTMS ภูมิพลอดุลยเดชประกอบด้วย Vertical Launching System เอ็ม เค สี่สิบเอ็ด แปด ช่อง รองรับขีปนาวุธ อี เอส เอ็ม วี แอล เอ เอส อาร์ โอ ซี และเตรียมพร้อมสำหรับ เอส เอ็ม สอง ขีปนาวุธฮาพูนบล็อก สอง แปด ลูกสำหรับต่อต้านเรือผิวน้ำ ปืนใหญ่โอโตเมลาร่า เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร หนึ่ง กระบอก เสริมความแม่นยำกลางอากาศ ปืนกล เอ็ม เอส ไอ ขนาด สามสิบ มม สอง กระบอก ระบบป้องกันระยะใกล้ ซี ไอ ดับเบิลยู เอส Phalanx Block หนึ่ง บี ท่อยิงตอร์ปิโด เอ็ม เค สามสิบสอง จำนวน สอง แท่น สำหรับสกัดเรือดำน้ำ ด้านระบบตรวจจับน้ำลึก เรือมีโซน่าลากท้าย และโซน่าติดใต้ท้องเรือจาก Atlas Electronic ครอบคลุมการตรวจจับเป้าหมายใต้น้ำในรัศมีหลายสิบกิโลเมตร Thai Military and Asian Region com อีกหนึ่งหัวใจสำคัญคือกำลังพลแท้จริง ลูกเรือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นาย พร้อมภารกิจลาดตระเวนยาวนานกว่า ยี่สิบเอ็ด วัน โดยไม่กลับเข้าฐาน และนี่คือเรือรบที่ไม่ได้เป็นเพียงอนาคต แต่คือปัจจุบันของกองทัพเรือไทย HTMS ภูมิพลอดุลยเดช สัญลักษณ์แห่งอำนาจทางทะเล ความเชื่อต่ออธิปไตย ที่สถิตอยู่ในระดับเทคโนโลยีสุดล้ำของภูมิภาค เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช หรือ HTMS ภูมิพลอดุลยเดช เอฟ เอฟ จี สี่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งในเรือฟริเกตชั้นแนวหน้าของราชนาวีไทย และเป็นเรือรบหลักของโครงการ ดี ดับเบิลยู สามพัน เอฟ ที่ออกแบบและสร้างขึ้นโดยอู่ต่อเรือ ดี เอส เอ็ม อี ประเทศเกาหลีใต้ ด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันแต่เรียบเนียน ตัวเรือถูกออกแบบตามหลักเทคโนโลยี stealth ลดการตรวจจับจากเรดาร์และระบบตรวจการของข้าศึก ด้วยการใช้วัสดุและการจัดวางตัวเรือที่ช่วยลดสัญญาณความร้อนและเสียงทำให้เรือลำนี้ได้รับการขนานนามว่า เรือรบล่องหนแห่งทะเลไทย เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชมีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง เมตร กว้าง สิบสี่จุดสี่ เมตร ระหว่างขับน้ำเต็มที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ตัน ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบโคดัก ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ดีเซล และกังหันก๊าซ จี อี แอล เอ็ม สองพันห้าร้อย ทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า สามสิบ นอต ภายในเรือติดตั้งระบบอำนวยการรบ ซาบ เก้า แอล วี เอ็ม เค สี่ ที่สามารถควบคุมการปฏิบัติการทางทะเลแบบ สาม มิติ ได้แก่ การรบผิวน้ำ การต่อต้านเรือดำน้ำ และการป้องกันทางอากาศ โดยสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเรือและอากาศยานลำอื่นผ่านเครือข่าย Link อาร์ ที เอ็น Link G และ Link E ด้านระบบอาวุธ เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชติดตั้งอาวุธครบทุกมิติ Vertical Launching System เอ็ม เค สี่สิบเอ็ด จำนวน แปด เซลล์สำหรับยิงขีปนาวุธ อี เอส เอ็ม วี แอล เอ เอส อาร์ โอ ซี และเตรียมรองรับ เอส เอ็ม สอง ในอนาคต ขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำ ฮาพูนบล็อก สอง จำนวน แปด นัด ปืนใหญ่โอโตเมลาร่าขนาด เจ็ดสิบหก มม หนึ่ง กระบอก ปืนกลขนาด สามสิบ มม เอ็ม เอส ไอ Defense สอง กระบอก ระบบปืนต่อสู้อากาศยานใกล้เป้า ซี ไอ ดับเบิลยู เอส Phalanx Block หนึ่ง บี ระบบยิงตอร์ปิโดเบาปราบเรือดำน้ำ เอ็ม เค สามสิบสอง จำนวน สอง แท่น ด้านระบบตรวจจับและสื่อสาร เรือติดตั้งเรดาร์ Sea Giraffe โฟร์ เอ เอ เอส เอ Sea Giraffe เอ เอ็ม บี กล้อง เอฟ แอล อาร์ และระบบกล้องสังเกตการอิเล็กทรอนิกส์ มีระบบโซน่าลากท้าย และโซน่าใต้ท้องเรือจาก Atlas Electronic ครอบคลุมการตรวจจับเป้าหมายใต้น้ำในรัศมีหลายสิบกิโลเมตร พร้อมระบบ Electronic Warfare และการรบอิเล็กทรอนิกส์ เช่น ดี แอล สิบสอง เอ็ม เค